ออร่าพุ่งมุกดาสาดความปังในแฟชั่นสีขาว ยิ่งส่งผลงานยิ่งฮอต เรียกว่าเป็นหนึ่งนักแสดงมากฝีมือมาแรงแซงทุกโค้ง ส่งผลงานไหนล้วนสร้างเรตติ้งถล่มทลายจ้า แต่ละผลงานยังสาดความปังกระแสตอบรับดีเยี่ยม ทั้งยังเป็นที่พูดถึงไม่หยุดจ้ะสำหรับมุกดานรินทร์รักษ์รุ่นพี่มิสทีนไทยแลนด์และต้องยกให้เลยว่าเมื่อไหร่ที่มีผลงานส่งออกมาให้ได้ติดตาม ในจะคุณภาพจัดเต็มไม่พอ แต่ทุกผลงานนั้นยิ่งเพิ่มดีกรีความฮอตละจ้า ชนิดอะไรก็ฉุดไม่อยู่ และไปให้สุดกับความฮอต เพราะนอกจากจะมีผลงานมากมายแล้ว ออร่าความสวยความน่ารักของมุกดาก็ไม่มีใครปฏิเสธได้จริงๆนะจ๊ะ วันนี้เลยรวมแฟชั่นสีขาวหลากสไตล์มาให้แฟนๆได้ชมกันเลยจ้ะ ระหว่างรอชมผลงานใหม่ๆ ที่ตอนนี้มุกดาเผยผลงานโฆษณาถ่ายแบบมาให้ได้ชมกันระหว่างรอชมผลงานแสดงเรื่องใหม่ละจ้า